ซามูไรซึ่งเป็นนักรบผู้มีชื่อเสียงของญี่ปุ่น ได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงสมัยเฮอัน คศ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมื่อสถานะของพวกเขาเริ่มสูงขึ้น ทำให้สามารถคลุกคลีและมีปฏิสัมพันธ์กับชนชั้นสูง ผู้มีรสนิยม ซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองหลวงในขณะนั้น คือเฮอันเคียว เกียวโตในปัจจุบัน ซามูไรมีบทบาทสำคัญในสงครามโอนิน รวมถึงช่วงเวลาที่บ้านเมืองวุ่นวายภายหลังสงคราม จากจุดนั้นเป็นต้นมา นักรบที่เรียกว่า บุชิ ซึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่งของซามูไร ก็ได้ฝากร่องรอยไว้อย่างเด่นชัดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ด้วยฝีมือการรบที่ยอดเยี่ยม จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ยุคสูงสุดของซามูไรมักถูกเชื่อมโยงกับรัฐบาลโชกุนโตกุงาวะ หรือที่รู้จักกันว่ายุคเอโดะ คศ หนึ่งพันหกร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบ ความมั่งคั่ง นโยบายปิดประเทศ และการเจริญเติบโตของวัฒนธรรม นี่เป็นยุคที่ได้รับการศึกษามากที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และเป็นช่วงเวลาที่นักเขียนนิยาย ผู้สร้างภาพยนตร์ และนักวาดการ์ตูน มักจะใช้เป็นฉากหลังในการเล่าเรื่องของตัวละครซามูไร อย่างไรก็ตาม ยุคนี้กลับไม่ใช่จุดสูงสุดของวัฒนธรรมซามูไรอย่างที่หลายคนเข้าใจ หากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดของซามูไร ในฐานะชนชั้นนักรบที่เคยรุ่งเรืองในศตวรรษก่อนหน้านั้นต่างหาก การปรับตัวเข้าสู่สันติภาพ หลังการพิชิตปราสาทโอซาก้าในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ระบอบโชกุนโตกุงาวะก็ได้รับการสถาปนาอย่างมั่นคง ญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคสันติภาพอันยาวนาน ซึ่งแทบไม่ถูกรบกวนเลย นอกจากการก่อกบฏของชาวนาเป็นครั้งคราว จนกระทั่งการลุกฮือครั้งใหญ่สุดคือ กบฏชิมาบาระในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด บนเกาะคิวชู สาเหตุหลักมาจากการเก็บภาษีอันหนักหน่วง และการกวาดล้างชาวคริสต์ ผู้นำการกบฏคือ อามาคุสะชิโร่ ซามูไรคริสต์ผู้ผสานอุดมคติแห่งการไถ่บาปตามแนวคำสอนเยซูอิต เข้ากับจิตวิญญาณนักรบได้อย่างกลมกลืน ทว่ากองทัพรัฐบาลก็ปราบปรามการลุกฮือนี้อย่างโหดเหี้ยม ด้วยปืนใหญ่จากพ่อค้าดัตช์ที่ตั้งถิ่นฐานในญี่ปุ่นอยู่แล้ว หลังความรุนแรงสงบลง โชกุนโตกุงาวะอิเอมิตสุจึงประกาศใช้นโยบายซาโกกุ หรือการปิดประเทศอย่างเด็ดขาด ห้ามชาวต่างชาติและชาวญี่ปุ่นเดินทางออกนอกเกาะ เพื่อตัดอิทธิพลจากภายนอก ระบอบนี้ช่วยรับประกันความสงบสุขในประเทศได้ยาวนานกว่า สองร้อย ปี แต่ผลข้างเคียงคือซามูไรจำนวนมากตกจากบทบาทนักรบลง กลายเป็นชนชั้นไร้หน้าที่ มรดกอันยาวนานของนักรบที่เคยฝ่าวิกฤตศึกสงครามหลายศตวรรษ ต้องปรับตัวหาวิถีใหม่ในสังคมที่ไร้สงคราม แม้สงครามจะสงบ หลายคนก็ยังสืบทอดทักษะการใช้ดาบ ด้วยการประลองหรือสาธิตในพิธีกรรม หนึ่งในผู้มีชื่อเสียงที่สุด คือ มิยาโมโตะ มูซาชิ ในปีคศ พันห้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง พันหกร้อยสี่สิบห้า ผู้กลายเป็นโรนิน และทุ่มเทพัฒนาศิลปะการใช้ดาบสองเล่ม คาตานะ และวาคิซาชิ จนสร้างชื่อจากชัยชนะในการดวลกว่า เจ็ดสิบ ครั้ง มีบันทึกว่าหลายครั้งจบลงด้วยความตายของคู่ต่อสู้ ในช่วงปลายชีวิต มูซาชิได้ร่างปรัชญาและกลยุทธ์การต่อสู้ลงในโกริโนโช หรือคัมภีร์ห้าวง หรือแรนแหวน ซึ่งยังคงเป็นมรดกทางปัญญาและศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นจนถึงปัจจุบัน ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด การดวลดาบถูกสั่งห้ามโดยเด็ดขาด และการใช้ดาบได้รับอนุญาตเฉพาะในกรณีของการป้องกันตัวเท่านั้น เมื่อเผชิญกับข้อจำกัดนี้ ซามูไรจึงหันมาใช้วิธีการยั่วยุและสบประมาท เพื่อให้คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายลงมือก่อน ซามูไรจึงจะมีเหตุผลชอบธรรมในการป้องกันตัว และสามารถใช้ดาบได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ในบริบทใหม่นี้ ซามูไรหลายคนได้ฝึกฝนและพัฒนาเทคนิค อิไอจุสึอย่างเชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นศิลปะการชักดาบคาตานะด้วยความเร็วสูงในชั่วพริบตา ก่อนที่คู่ต่อสู้จะสามารถลงมือโจมตีได้ เทคนิคนี้มีต้นกำเนิดมาจากศิลปะการดาบที่เก่าแก่กว่าอย่างเคนจุสึ แต่ต่อมากลับกลายเป็นที่นิยมมากยิ่งกว่า ซามูไรในยุคนั้นได้ก่อตั้งโดโจ หรือโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งในแต่ละแห่งได้พัฒนาแนวทางการต่อสู้ออกไปในลักษณะที่มีความเป็นศิลปะมากขึ้น โดยเน้นความงามของท่วงท่า ความแม่นยำ และจิตวิญญาณแห่งนักรบควบคู่กันไป การเปลี่ยนแปลงอย่างมากในสถานะของซามูไรสะท้อนออกมาอย่างชัดเจน ผ่านการปรากฏตัวของกลุ่มโรนิน ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกซามูไรที่ไร้นาย คำว่าโรนินในภาษาญี่ปุ่นมีความหมายว่าผู้ชายแห่งคลื่น ซึ่งสื่อถึงการล่องลอยไร้จุดหมาย ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว เหมือนใบไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ ไม่นานนัก ภาพลักษณ์โรแมนติกของนักรบญี่ปุ่นผู้โดดเดี่ยวก็เริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัวของโรนิน พวกเขาถูกมองว่าบุรุษผู้กล้าไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ สามารถกระทำวีรกรรมต่างๆ ได้อย่างอิสระ และบุคคลที่สะท้อนอุดมคตินี้ได้ดีที่สุดก็คือมิยาโมโตะ มูซาชิ อย่างไรก็ตาม มูซาชิถือเป็นข้อยกเว้น ในความเป็นจริง โรนินส่วนใหญ่เป็นเพียงนักดาบพเนจร ที่ถือดาบเพื่อต่อสู้ดิ้นรนกับความยากลำบากในการใช้ชีวิต พวกเขามักต้องยอมรับงานที่ไม่รุ่งเรืองหรือไม่น่าภูมิใจนัก เช่น ทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ด คนเก็บหนี้ หรือแม้แต่งานกรรมกรธรรมดา เพื่อแลกกับการยังชีพในสังคมที่ไม่มีที่ยืนให้กับซามูไรอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน เมืองเอโดะซึ่งก็คือกรุงโตเกียวในปัจจุบันกำลังเจริญรุ่งเรืองอย่างเห็นได้ชัด ธุรกิจและการบริการต่างๆ เติบโตขึ้นทุกปีทำให้เอโดะกลายเป็นเมืองใหญ่ที่มั่งคั่ง และมีประชากรหนาแน่น จนสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติไม่กี่คน ที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้ามายังญี่ปุ่น หนึ่งในนั้นคือ แพทย์และนักธรรมชาติวิทยาชาวเยอรมัน ชื่อว่าเอนเกลเบิร์ก เคมเฟอร์ ซึ่งเคยกล่าวไว้ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ว่า เอโดะคือศูนย์กลางของโลก ความมั่งคั่งของเมืองนี้ส่วนใหญ่มาจากกฎหมายที่บังคับให้เจ้าแคว้นศักดินาทั่วประเทศ ต้องเดินทางมาอาศัยอยู่ในเอโดะเป็นเวลา หก เดือนต่อปี พร้อมทั้งพาผู้ติดตามทั้งหมดมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นซามูไร ข้าราช บริพาร หรือคนรับใช้จำนวนมาก ส่งผลให้เมืองนี้เต็มไปด้วยกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และกลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจ การค้า และวัฒนธรรมของญี่ปุ่นในยุคนั้น โรนินจำนวนไม่น้อยก็หลั่งไหลเข้าสู่เมืองเอโดะเช่นกัน บางคนรวมตัวกันก่อตั้งเป็นแก๊งอาชญากรรมที่ดำเนินกิจกรรมอยู่นอกขอบเขตของกฎหมาย เช่น การรีดไถ การค้าประเวณี และธุรกิจใต้ดินอื่น ๆ ตลอดหลายทศวรรษ แก๊งเหล่านี้ได้พัฒนาระเบียบแบบแผนและลำดับชั้นภายในที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีพื้นฐานจากการตีความจริยธรรมของซามูไร หรือบูชิโด ในลักษณะที่บิดเบือนไปจากต้นฉบับ จากรากฐานนี้เองได้ก่อให้เกิดสิ่งที่ภายหลังรู้จักกันในชื่อว่า ยาคุซ่า มาเฟียญี่ปุ่น ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มครอบครัวที่มีโครงสร้างคล้ายกับตระกูลซามูไร สมาชิกยาคุซ่ามีอาวุธ รอยสัก และเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ผู้คนสามารถจดจำพวกเขาได้ทันที และก่อให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ชาวบ้านทั่วไป ความโดดเด่นทางภาพลักษณ์ของยาคุซ่าในยุคนั้น คล้ายคลึงกับการที่บูชิ นักรบซามูไร แสดงตนผ่านการพกพา ไดโช ดาบยาวคาตานะ และดาบสั้นวาคิซาชิ และการติดสัญลักษณ์ประจำตระกูลหรือคามง สมาชิกยาคุซ่ายังถือประเพณีการตัดนิ้วของตนเอง เป็นการลงโทษตนในกรณีที่ทำผิด ที่มีรากฐานมาจากฮาราคิริ หรือการคว้านท้องฆ่าตัวตายของซามูไร ซึ่งแสดงถึงการรับผิดชอบด้วยเกียรติ แม้ในรูปแบบที่บิดเบือนจากต้นฉบับเดิมก็ตาม ซามูไรที่ยังคงมีโอกาสรับใช้เจ้านายศักดินา ไดเมียว ได้ก็ต้องเดินทางไปอยู่กับเจ้านายในเมืองหลวง เอโดะ เป็นประจำทุกปี ตามข้อบังคับของกฎหมายว่าด้วยการพำนัก ซึ่งกำหนดให้ไดเมียวต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงปีละ หก เดือน ในช่วงเวลานั้น ซามูไรเหล่านี้จะได้รับเบี้ยเลี้ยงเพียงเล็กน้อย แลกกับงานบริหารหรือการดูแลทรัพย์สินของเจ้านายเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตาม จรรยาบรรณของชนชั้นซามูไร ห้ามไม่ให้พวกเขาประกอบธุรกิจหรือทำการค้าทุกชนิด ทำให้สถานะทางการเงินของซามูไรจำนวนมากเข้าขั้นย่ำแย่ พวกเขาไม่สามารถหารายได้เสริมอย่างชนชั้นอื่นได้ จึงไม่น่าแปลกใจที่ซามูไรหลายคนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับดื่มในร้านเหล้าหรือเที่ยวโคมแดงในโยชิวระ ย่านเริงรมย์ชื่อดังของเอโดะ บ่อยครั้งที่ซามูไรต้องก่อหนี้กับชนชั้นพ่อค้ากลุ่มใหม่ที่กำลังรุ่งเรือง และบางคนถึงกับขายดาบ คาตานะของตระกูล สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี เพื่อจ่ายค่าพิธี มิสุอาเกะ ซึ่งเป็นพิธีเปิดพรหมจรรย์ของไมโกะ หรือเกอิชาฝึกหัด ซึ่งกำลังเป็นกระแสนิยมในสมัยนั้น อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ซามูไรทุกคนที่ตกสู่ความเสื่อมเช่นนี้ ยังมีซามูไรจำนวนมากที่พยายามรักษาเกียรติ ความมีวินัย และค่านิยมดั้งเดิมของชนชั้นนักรบเอาไว้ ท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ยังมีซามูไรบางคนที่ไม่ได้หลงไหลในทางดาบ หรือจมอยู่กับความเสื่อมโทรม แต่กลับกลายเป็นบุคคลสำคัญในโลกของศิลปะและวรรณกรรม หนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นคือ มัตสึโอะบาโช คศ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ กวีเอกผู้เป็นหนึ่งในนักแต่งไฮกุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น บาโชเป็นบุตรของมัตสึโอะโยซาเอมอน ซึ่งสืบเชื้อสายจากตระกูลซามูไรเก่าแก่ ในช่วงวัยหนุ่ม บาโชเคยรับใช้บุตรคนโตของตระกูลโทโดะ แต่ด้วยพรสวรรค์ทางวรรณกรรม เขาสามารถค่อยๆ แยกตัวออกจากเส้นทางทหาร และหันมาทุ่มเทให้กับบทกวีอย่างเต็มที่ กลายเป็นศิลปินที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมญี่ปุ่น สืบต่อมาหลายศตวรรษ ในสายจิตรกรรมก็มีซามูไรที่สร้างผลงานน่าจดจำ เช่น วาตานาเบะ คาซัน คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งมาจากครอบครัวที่จงรักภักดีต่อไดเมียวแห่งเมืองทาหา คาซัน ผสมผสานศิลปะแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นอย่างอุคิโยเอะเข้ากับเทคนิคตะวันตก เช่น ความสมจริงและการลงเงาแบบยุโรป อีกหนึ่งศิลปินที่ถือว่ามีแนวทางการสร้างสรรค์ที่แหวกแนวไม่แพ้กัน คือ คาวานาเบะ เคียวไซ คศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบิดาแห่งมังกะของญี่ปุ่น ด้วยลายเส้นที่เฉียบคม อารมณ์ขันที่กัดจิก และการวิพากษ์สังคมผ่านภาพวาดที่ล้ำยุคเกินกว่าสมัยของเขา ซามูไรเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้จะเกิดมาในยุคที่ดาบเริ่มไร้ความหมาย แต่พวกเขายังคงรักษาจิตวิญญาณของนักรบเอาไว้ ผ่านศิลปะ วรรณกรรม และความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ธรรมดา ครอบครัวของมัตสึโอะบาโช กวีที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคเอโดะ เป็นซามูไร แต่เขาเติบโตในวิถีชีวิตเรียบง่ายแบบชาวนา ในดินแดนของตระกูลโทโดะ เจ้าของปราสาทอิกะ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเมืองหลวงโบราณอย่างนาราและเกียวโต ตั้งแต่อายุอย่างน้อย มัตสึโอะเริ่มรับใช้เจ้าแห่งปราสาท ทำให้เขามีโอกาสเริ่มเขียนบทกวี หลังจากที่เจ้านายของเขาเสียชีวิต บาโชย้ายไปยังเมืองเอโดะ ที่ซึ่งเขาสร้างชื่อเสียงในฐานะกวี โดยเฉพาะในแนวไฮไค ซึ่งภายใต้การนำของเขาได้พัฒนาเป็นไฮกุ รูปแบบบทกวีที่ประกอบด้วยสามบรรทัด โดยบรรทัดแรกและบรรทัดสุดท้ายมีห้าพยางค์ ส่วนบรรทัดกลางมีเจ็ดพยางค์ ด้วยรูปแบบที่แม่นยำนี้ บาโชพยายามจับภาพช่วงเวลาของธรรมชาติไว้ได้อย่างลึกซึ้ง ตัวอย่างบทกวีไฮกุที่มีชื่อเสียงของเขา สระน้ำเก่า กบกระโดดลงไป เสียงน้ำกระทบ ไฮกุในยุคนั้นยังถูกมองว่าเป็นความบันเทิงพื้นบ้าน แต่บาโชได้เติมพลังแห่งความเงียบสงบและการไตร่ตรองให้กับบทกวีนี้ ในช่วงหลัง มัตสึโอะได้ออกจากเอโดะไปตั้งรกรากในกระท่อมชนบท และในระหว่างนั้นเขาได้เดินทางไปทั่วญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแต่งไฮกุที่ได้รับการยกย่องจนถึงทุกวันนี้ ซามูไรบางคนไม่ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงในฐานะนักรบ แต่กลับได้ดำรงตำแหน่งอำมาตย์ในศาลของโชกุนโทกุงาวะ ในบทบาทของรัฐมนตรีหรือข้าราชการ ตัวอย่างเช่น คิระโยชินากะ คศ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ผู้ซึ่งเป็นโคเคะ หัวหน้าฝ่ายพิธีการรับผิดชอบดูแลงานพิธีสำคัญระดับสูง ในเหตุการณ์หนึ่ง เจ้าไดเมียวอาซาโนะนางาโนริ เกิดความขัดแย้งกับคิระและทำร้ายเขา อาซาโนะจึงถูกบังคับให้ทำเซปุกุ หรือที่รู้จักกันในชื่อฮาราคิริ การฆ่าตัวตายโดยการคว้านท้องเพื่อชดใช้ความผิด เหตุการณ์นี้นำไปสู่การแก้แค้นที่โด่งดังของ สี่สิบเจ็ด โรนิน ซึ่งเป็นซามูไรที่เคยรับใช้ในบ้านของอาซาโนะ หลังจากที่อาซาโนะฆ่าตัวตาย โรนินเหล่านี้ก็รอเวลานานกว่าหนึ่งปี ก่อนที่จะลอบสังหารคิระเพื่อแก้แค้นเจ้านายของตน และหลังจากนั้นพวกเขาถูกตัดสินให้ต้องกระทำฮาราคิริด้วยตนเอง เรื่องราวของ สี่สิบเจ็ด โรนิน กลายเป็นตำนานที่สะท้อนถึงความจงรักภักดี และเกียรติยศของซามูไรในยุคเอโดะจนถึงทุกวันนี้ แม้จะดูย้อนแย้ง แต่ชัยชนะของซามูไรที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น อย่างโชกุนโทกุงาวะอิเอยาสุ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเสื่อมถอยของวรรณะซามูไรเอง จริยธรรมบูชิโด ซึ่งเคยมีความหมายลึกซึ้งในอดีต สูญเสียความสำคัญไปมาก ในขณะเดียวกันก็เกิดภาพลักษณ์ที่เป็นอุดมคติของซามูไรขึ้นมา ซึ่งในความเป็นจริงนั้นแทบไม่เคยมีอยู่จริงมาก่อน ในศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อญี่ปุ่นรู้สึกว่าถูกคุกคามจากชาติตะวันตก อย่างอังกฤษ รัสเซีย และอเมริกา จึงเกิดความพยายามที่จะปลดเปลื้องอุดมการณ์แบบเก่าที่เคร่งครัดของนักรบออก และผสมผสานมันกับแนวคิดชาตินิยม เพื่อรับใช้จักรพรรดิแทน ในปัจจุบันอะไรบางอย่างของจิตวิญญาณซามูไรยังคงหลงเหลืออยู่ในญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นในประเพณีทางทหาร กิจกรรมของยาคูซ่า หรือค่านิยมที่ฝังรากลึก เช่น วินัย และความรู้สึกทางศิลปะที่ละเอียดอ่อน ฮาคาคุเระ คือหนังสือรวบรวมข้อคิดและปรัชญาของยามาโมโตะ ซึเนะโทโมะ ข้าราชการซามูไรระดับสูงในศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งต่อมาได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษ หนังสือเล่มนี้ถือเป็นตำราหรือจรรยาบรรณของซามูไรในยุคที่คุณค่าของนักรบเริ่มเลือนราง และไม่ถูกมองว่าสอดคล้องกับยุคสมัยอีกต่อไป ยามาโมโตะซึ่งเคยผ่านการทำงานในหลายบทบาท ทั้งนักวิชาการ นักรบ และบรรณารักษ์ ก่อนที่จะผันตัวเป็นพระสงฆ์พุทธ และเก็บตัวอยู่ในป่า ได้จดบันทึกข้อคิดต่างๆ ที่สุดท้ายก็ถูกรวบรวมเป็นผลงานชิ้นเอกนี้ ชื่อฮาคาคุเระแปลได้สองความหมาย คือในเงาของใบไม้ หรือใบไม้ร่วง ซึ่งสะท้อนภาพธรรมชาติรอบตัวของเขาอย่างลึกซึ้ง หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยความโหยหาอดีตของยุคสมัยที่ซามูไรเป็นนักรบแท้จริง พร้อมยอมตายได้ทุกเมื่อ และกล่าวถึงวิธีการเผชิญหน้ากับความตาย การแสดงความจงรักภักดีต่อเจ้านาย และการมีจิตใจสงบในยามเผชิญความยากลำบาก ตัวอย่างสุภาษิตจากฮาคาคุเระที่แปลโดยวิลเลียมสกอตต์วิลสัน แสดงให้เห็นถึงหลักการและจิตวิญญาณของซามูไรดั้งเดิม นอกจากนี้หนังสือยังวิจารณ์ซามูไรรุ่นใหม่ที่ละทิ้งวิถีเก่า โดยเน้นถึงความกล้าหาญและความจงรักภักดีตามแบบฉบับของบูชิโดโบราณ ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับซามูไรยุคใหม่ที่บทบาทของพวกเขาไม่ได้ต้องการวินัยระดับเดียวกัน ฮาคาคุเระจึงเป็นทั้งบันทึกและอนุสรณ์แห่งความภาคภูมิใจในอดีตของนักรบญี่ปุ่น ผู้เคยรุ่งเรืองในยุคก่อนหน้า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกวินาที เสียงแห่งอดีตยังคงกระซิบเตือนเราให้ไม่หลงทาง ฮากาคุเระไม่ใช่แค่คัมภีร์ของนักรบ แต่คือกระจกสะท้อนหัวใจของผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยความตั้งมั่น ซื่อตรง และไม่หวั่นไหวต่อความตาย จงภักดีอย่างสุดหัวใจ ชีวิตซามูไรเริ่มต้นด้วยการมอบกายและใจให้กับเจ้านายโดยไร้ข้อแม้ ก่อนจะฝึกตนให้มีเมตตา ปัญญา และความกล้าหาญ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้สูงส่งเกินเอื้อม หากเรารู้จักมองคนอื่นให้ลึกเท่ากับที่เรามองตนเอง จงตายก่อนตายจริง เมื่อเราพร้อมจะตายทุกเช้าและเย็น เราก็จะไม่มีสิ่งใดให้กลัวอีกต่อไป ความกล้าและอิสรภาพแท้จริง เกิดขึ้นเมื่อเราใช้ชีวิตโดยไม่ผูกพันกับสิ่งใดเกินกว่าหน้าที่ จงยิ้มรับความลำบาก อุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่คือบททดสอบที่เราต้องพุ่งเข้าใส่ด้วยหัวใจที่มั่นคง ยิ่งน้ำมาก เรือยิ่งลอยสูง ความยากยิ่งผลักให้เราข้ามพ้นขีดจำกัดเดิม และจงอย่าลืมว่า หากเยาวชนละทิ้งคุณค่าดั้งเดิม วิธีแห่งบูชิโดก็จะเลือนหาย เหลือเพียงเงาของนักรบที่ไม่มีจิตวิญญาณ ซามูไรไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อชัยชนะ แต่อยู่เพื่อทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ แม้ปลายทางจะคือความตายก็ตาม